วโส อิสริยังโลเก อำนาจเป็นใหญ่ในโลก อำนาจคือสิ่งที่บังคับผู้อื่นหรือสิ่งอื่นให้เป็นไปตามตนเองได้ อำนาจเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่ก็มีพลัง มีอานุภาพในตัว เช่น อำนาจของพระราชา สามารถบังคับให้คนอื่นในแว่นแคว้นทำตามคำสั่งของพระองค์ได้ อำนาจของพระธรรม สามารถทำให้ผู้ปฏิบัติตามธรรม ถึงความพ้นทุกข์ มีความสุขความเจริญในชีวิตได้ อำนาจของอกุศล สามารถทำให้บุคคลผู้ทำอกุศล ตกไปสู่อบายภูมิได้เป็นต้น อำนาจที่ทำให้เราทั้งหลายต้องประสบกับความทุกข์ทั้งหลายทั้งทางกายและทางใจ คืออำนาจของกิเลส อำนาจของกิเลสนี่แหละที่ทำให้เราเกิดมาประสบกับความทุกข์อันยิ่งใหญ่ในวัฏสงสาร และอำนาจที่จะสามารถทำลายอำนาจของกิเลสได้ก็คืออำนาจของวิปัสสนา คือเราต้องปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจนเกิดวิปัสสนาญาณ แล้ววิปัสสนาญาณนี่เองจะสามารถทำลายอำนาจของกิเลสลงได้ เราจึงต้องขวนขวายพยายามปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานให้ช่ำชอง ทำให้เป็นกิจวัตรประจำวัน เพื่อที่จะอาศัยอำนาจของวิปัสสนานี้ มาทำลายอำนาจของกิเลสอันเป็นเหตุก่อทุกข์ทั้งปวง